สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบชวนทำได้รวมร้านในตัวเมืองจันทบุรีนะคะ ที่เหมาะกับคนรักสุขภาพนะคะ และเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ คนที่จะเข้าเผ่าคีโตหรือผู้ที่อยู่ในเผ่าอยู่แล้วนะคะ ต้องการจะหาซื้อเครื่องปรุง อาหารและเครื่องดื่มนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เรามาเริ่มที่ร้านแรกกันเลยค่ะ ร้านที่ 1 ร้านกินอยู่ดีอยู่ในตลาดจันทบุรีนะคะ น้องพูดเก่งมากเลยค่ะ ป้าไม่ต้องพูดอะไรเลย
เนาะร้านเราก็จะเป็นแนวกว้างๆตรงนี้เลยเริ่มจากยารักษาโรคไปเนาะแล้วก็มีอาหารคลีนคีโตเครื่องปรุงนะคะ มีแผนมาทางมุมเครื่องปรุงคีโตตรงนี้ได้เลยน้ำจิ้มน้ำปลานะคะซอสต่างๆค่ะ หลักๆนะเราจะไว้ชั้นบนให้นะคะมีเครื่องปรุงหลากหลายเจ้าเลยค่ะ ขนมก็จะสลับวิกลงไปนะคะสัปดาห์นี้เยอะมากเลยมีกันถึง4ชั้นเลยค่ะ ค่ะทางร้านของเรานะคะจะมี2สาขาเนาะสาขาตรงนี้นะคะในตลาดตรงนี้เปิดทุกวันเลยค่ะ9โมงถึงทุ่มครึ่งนะคะแต่ถ้าวันอาทิตย์แม่ค้าขอเปิดเที่ยงถึงทุ่มครึ่งค่ะ นี่เลยค่ะเข้าไปที่เพจได้ทุกช่องทางเลยนะคะ Facebook IG หรือว่า Inbox ก็ได้จ้า
โอ้
ไปต่อกันที่ร้านที่ 2 ค่ะ อยู่ในตลาดจันทบุรีเหมือนกันค่ะ
สวัสดีค่ะ คะ
บ้านคีโตจันทบุรีค่ะ
และ
บุรีนะคะ
Delivery
ก็คือเราเดี๋ยวเราจะมีเปิดออเดอร์ทุกวันในเพจอะค่ะ เมนูก็จะเปลี่ยนไปทุกวันนะคะ แล้วก็มีบริการส่ง ส่วนใหญ่จะหยุดวันอาทิตย์ ก็จะมีอาหารขนมน้ำแล้วแต่วันนะคะ
ค่ะ อร่อยค่ะ confirm กินแล้ว
ไปต่อกันร้านที่ 3 เลยค่ะ ร้านกินอยู่ดีสาขา 2 ค่ะ
ค่ะสาขานี้นะคะเราจะเปิดทุกวันทำการเท่ากันเลยค่ะ9โมงถึงทุ่มครึ่งนะคะอยู่ติดตรงนี้ที่จอดรถง่ายนะเยอะด้วย นมแอลมอนด์เนาะที่ผ่านไปเมื่อสักครู่บางหลายๆตัวเราก็จะทานได้เนาะ นี่เลยจ้า โซนนี้เลยน้ำจิ้มเครื่องปรุง เส้นบุกแล้วก็ลูกชิ้นปลาล้วนๆของเรานะคะมีหลายตัวเลยผักสลัดเราก็มีจ้าออร์แกนิกด้วยนะ
มาต่อร้านต่อไปเลยค่ะ ร้านที่ 4 ค่ะคีโตเฮาส์อยู่ใกล้ๆกับกินอยู่ดีสาขา 2 นะคะ
ค่ะ เอ่อ
ค่ะบรรยากาศภายในร้านนะคะของคีโตเฮาส์คือมองไปตรงไหนก็เป็นของคีโตทานได้หมดเลยค่ะ หยิบได้โดยไม่รู้สึกผิดเลยค่ะ
น่ากินมากๆ
เปิดทุกวันค่ะ 8:30ปิดร้านทุ่มครึ่งค่ะ
เปิดทุก
หรือทักมาทางเพจหรือ inbox ก็ได้ค่ะ จะมีแอดมินคอยตอบให้ ค่ะ
มาต่อกันร้านที่ 5 ค่ะ ร้านไฮเฮลตี้อยู่ริมถนนท่าแฉลบค่ะ ใกล้กับวัดใหม่ ไปดูบรรยากาศในร้านกันค่ะ
ส่วนตรงนี้นะคะ เครื่องดื่มคีโตทานได้นะคะ ได้แล้วค่ะ สมูทตี้นมแอลมอนด์ใส่สตรอเบอรี่นะคะ เป็นคีโตทานได้นะคะ
ร้านเปิดทุกวันค่ะจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะ เวลาก็คือ7:30ถึง1 ทุ่มค่ะทุกวัน ก็ติดต่อได้ทางไลน์แล้วก็ Facebook IG ได้หมดเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปชิมสมูทตี้กัน
มาต่อกันร้านที่ 6 ค่ะ ร้านมิลแลนด์ค่ะ ของไทยเดนมาร์กนะคะ เราไปดูบรรยากาศภายในร้านกันค่ะ ภายในร้านนะคะดูโปร่งสบายค่ะ มีที่นั่งให้เราเลือกนั่งมุมต่างๆได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในร้านหรือนอกร้านนะคะ เลือกได้ตามสบายเลยค่ะ มาดูเมนูคีโตกันค่ะ ในวันที่ป้าเจี๊ยบไปเก็บข้อมูลนะคะ ทางร้านได้แจ้งว่ามีเครื่องดื่มคีโตหลายเมนูแล้วค่ะ แต่น่าเสียดายค่ะ ไม่มีรูปให้ดูนะคะ ยังไงก็สั่งกับน้องพนักงานทางร้านได้เลยนะคะ ค่ะเป็นไงกันบ้างคะ คลิปนี้นะคะ ป้าเจี๊ยบก็คิดว่าน่าจะช่วยเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ในการหาร้านในตัวเมืองจันทบุรี เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปของป้าเจี๊ยบนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ